สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News เป็นข่าวจนได้ ดราม่าจนได้นะคะ กับ นิลุยกับระหว่างนิลุยกับต้อมน้อยดีกว่าเนาะนะคะ ก็คือหลังจากที่ทั้งสองนะคะต่าง ประกาศแยกทางกัน ก็คือต่างคนต่างไปดูแล พ่อดูแลแม่ของตัวเองดูแลครอบครัวนะคะ ก็เป็นข่าวอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลาไม่ถึงวันเนาะไม่กี่วัน ที่ทั้งสองได้ประกาศ ลดสถานะลงก็คือเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ช่วยกันดูแลลูกอย่างว่านะคะ ก็เป็นข่าวจนได้สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือ จากกรณีที่ ผู้จัดการนิลุยหรือผู้จัดการยุ้ยนะคะ ผู้จัดการของแพรวพราวแสงทองเนาะ ก็ได้โพสต์เมื่อ 15 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ โดย ในคลิปก็คือประมาณว่า อะไร แค่ ได้ร่วมงานกันก็คือกับ พระเอกคนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นดาราคนหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามาร่วมงานกัน ก็กลายเป็นว่า FC หรือแฟนคลับก็ได้แคปรูปภาพที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันนะคะ ก็เอามาลงประมาณว่าเป็นกิ๊กเป็น แฟนใหม่หรือเป็นมือที่3ของนิลุยที่ทำให้นิลุยกับต้อมน้อยต้องเลิกกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งล่าสุดนะคะ นิลุยก็ออกมาพูดแล้วนะคะ ไม่ใช่ มือที่3ของนิลุยแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณนิลุยก็ได้ออกมาขอโทษคุณก๊อตนะคะ คนที่เป็นข่าวด้วยนั่นก็คือคุณก๊อตเนาะที่เป็นดารานักแสดงท่านหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับนิลุยนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ FC ก็ได้แคปรูปภาพมาแล้วก็มาลงประมาณว่า เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้กลายเป็นประเด็นดราม่า และก็คนก็โยงไปเรื่อยนะคะว่า คุณก๊อตหรือน้องดาราผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นแฟนกับนิลุยเป็นเด็กใหม่ เป็นเด็กของนิลุยหรือเปล่า เป็นแฟนนิลุยหรือเปล่า และเป็น สาเหตุที่ทำให้ ทั้งคู่เลิกกันหรือเปล่า หรือว่าลดสถานะจากแฟนกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือเปล่า อันนี้คุณนิลุยก็ออกมาพูดชัดแล้วนะคะว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนะคะ ก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าใครเอาไปลงไปเนาะ แต่ว่าคนดู ถ้าใช้วิจารณญาณในการดูในการเสพข่าวก็จะดูออกว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนะเป็นพี่เป็นน้องร่วมงานกันนะคะซึ่งในข้อความที่คุณนิลุยได้โพสต์ลงไปก็คือประมาณว่าแฟนใหม่มือที่3ของนิลุยกับต้อมน้อยจริงไหมเป็นเรื่องใหญ่แล้วต้องขอโทษคุณก๊อตด้วยนะคะก็คนก็เข้าไป กดไลค์กดแชร์ให้ตั้งหมื่นกว่านะคะคือเยอะแยะมากมายรวมทั้งเข้าไปดูกันก็ประมาณ 440,000 กว่านะคะซึ่งก็ ไม่ถึงวันเนาะประมาณ15ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มีการเข้าไปคอมเมนต์นะคะก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็น ประมาณว่า ก็คือ เหมือนกับเข้าใจนิลุยนะคะประมาณว่าคนบ่รู้หยังก็มโนหลายเนาะน้องยุ้ยตานายเนาะบ่ฮู้ความจริงกะกล้าเอาไปลงเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ หัวจะปวดสงสัยข้าเจ้าบ่เคยเบิ่งละครจากวง คนมันบ้าเหม็นไปทั่วแหละสู้ๆเด้อนิลุย อีกท่านหนึ่งบอกว่าคุณนิลุยพูดจาน่ารักมากค่ะชอบวางตัวเป็นผู้ใหญ่ คนดูก็น่าจะแยกแยะเนาะเขารับเชิญมาเล่นงานแสดงฮ่าฮ่างึดสมองอะไรประมาณนี้อันนี้เป็น คอมเมนต์ของ FC บางช่วงบางตอนแล้วก็บางท่านนะคะซึ่งก็คอมเมนต์ก็ประมาณ100กว่าคอมเมนต์นะคะแต่ว่าการกดไลค์ แล้วก็กดถูกใจเนาะกดหัวใจอะไรนี้ก็ประมาณหมื่นกว่านะคะ และอีกท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า ภาพมันมีขึ้นมาทุกคน FC มีสิทธิ์คิดไปตามจินตนาการค่ะส่วนตัวคือเมื่อก่อนรักกันดีรักกันดูแลกันยามป่วยเนาะดูแลกันยามป่วยไข้ผัวอุ้มขี้เยี่ยวกันมาวันหนึ่งไลฟ์สด ลดสถานะเพราะต่างคนต่างต้องดูแลพ่อแม่ของตัวเองเลยต้องแยกกันอยู่แบ่งสมบัติกันมันก็แปลกๆอยู่นะคะต่างคนต่างความคิดนานาจิตตังค่ะ ความจริงก็คือความจริง ครูปรีชา ได้กล่าวไว้ไงคะฮ่าๆถ้าคนดีทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นเองนี่ท่านนี้นะคะพูดยาวเลยคอมเมนต์ยาวเลยเนาะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อก่อนชอบดูคลิปนิลุยต้อมน้อยมากพอ ได้ หัวเราะเดี๋ยวนี้ไม่มีให้ดูเลยจ้านิลุย แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่านิลุยพูดดี พูดดีมากอะไรงี้พูดจาเป็นผู้ใหญ่ แต่อีกท่านหนึ่งบอกว่านิลุยไม่นอกใจต้อมแน่นอนต้อมมีใหม่เป็นผู้หญิงไหมถึงจะไปขายข้าวมันไก่อะไรแบบนี้ประมาณนี้คือ FC ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะต่างคนต่างคิดไปเนาะนานาจิตตังเพราะว่า อันนี้ความคิดมันก็ห้ามกันไม่ได้นะคะแต่คุณนิลุยก็ออกมาพูดแล้วชัดเจนแล้วนะคะว่า ไม่มีมือที่สาม แล้วก็ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับต้อมน้อยนะคะจริงๆแล้วคือออกมาพูดชัดเจนว่าต่างคนต่างไปดูแลพ่อแม่นะคะสำหรับแอดก็ขอให้กำลังใจทั้งคู่เหมือนเดิมนะคะก็คือทั้งนิลุยผู้จัดการยุ้ยนะคะ และก็ต้อมน้อยเนาะก็คือชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ The show must go on นั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เดี๋ยวเรามาดูคลิปบางช่วงบางตอนนะคะที่คุณนิลุยได้ออกมาชี้แจงแล้วเกี่ยวกับมือที่3เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่มีคนบอกว่าแฟนใหม่มือที่3ของนิลุยกับ ที่เป็นสาเหตุให้นิลุยต้องประกาศยุติความสัมพันธ์กันเนาะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าคุณนิลุยจะออกมาพูดชี้แจงประมาณไหนนะคะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ป๊าดพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุย ข่อยไปเห็นอันในต่อกับในอันเฟซข่อยคนมาคอมเมนต์ด่าข่อยแล้วก็ไปเว้าเขาว่า ค่อยน่ะมีคนใหม่คือแฟนใหม่พี่น้องมูจะไปคอมเมนต์นี่แล้วเอารูปเขาไปลงในต่อคือเต็มมากนะคะ เอาไปลงไปดราม่ามัน เนี่ยคนนี้ค่ะ ที่มูจะเอาไปลง อันข่อยลงแคปชั่นว่าแฟนบ่นี่อีอี ก็ต้องดูว่าค่อยโพสตั้งแต่วันไหน ค่อยโพสตั้งแต่6-7 มื้อที่แล้วพุ่นพี่น้องแต่บ่ทันเกิดอันนั้นพุ่น นี่ แล้วไปลงแล้วไปคอมเมนต์คือแบบ เสียหายหายแหม ก็คือคนคนนี้นะพี่น้อง อย่าไปเว้าให้เพิ่นเด้อและอย่าเอารูปเพิ่นไปลงทั่วทีปทั่วแดน เพราะเพิ่นน่ะบ่แม่นแฟนใหม่ข่อย ที่ข่อยลงว่าจังซั่นน่ะคือแบบเราไปถ่ายกับดารา เฮาก็ลงแบบหยอกๆ เข้าใจบ่ แล้วค่อยลงก่อนแล้ว ค่อยลงตั้งนานแล้ว คือถ่ายกับอันป้อง คือถ่ายกับดาราหลายๆ คนล่ะ ค่อยลง อันนี้นะ เพิ่นเป็นดาราเด้อพี่น้องคนเนี่ย เพิ่นเป็นดาราช่อง 7 เป็นดาราหนังจักรจักรวงศ์วงศ์ เป็นเงาะป่า เป็นนู่นนี่นั่น หนังพื้นบ้านนะพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นแฟนข่อย แล้ววันนั้น เมื่อไปบ้านนั้น พระเอกสั้น ชัยนาทนะ เพิ่นจ้างมาเล่นนั่นละคร แล้วข่อยรับบทเป็นผัวเมียกันกับเพิ่น ข่อยก็เลยมีการกอดเอวนู่นนี่นั่นกัน ก็คือในละครน่ะ ก็เป็นแฟนกันกับคนนี้ แล้วก็บางคนเขาซื้อตั๋วเข้าไปในไลฟ์แบบไปแคปเอารูปนั่นรูปนี้ คือมันไม่ใช่นะคะ อย่าไปลงทั่วทีป บ่แม่นหยังดอก ถ้าเพิ่นเสียหาย แล้วเพิ่นไปฟ้องหมู่เจ้าน่ะ ข่อยบ่รับผิดชอบนำเด้ อย่าไปลงทั่วทีปทั่วแดน ก็ต้องหาข้อมูลก่อนว่าคนนี้เป็นใครอะไรยังไง ไม่ใช่ไปเว้าให้เพิ่นทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นดาราช่อง 7 นะคะ แล้วไปแสดงละครด้วยกัน แสดงละครนั่นสั่นทั้งเวทีนำกัน ก็เลยได้เข้าฉากรับบทเป็นแฟนกัน ก็เลยในฉากนะรับบทเป็นแฟนกัน ก็เลยได้เข้าฉาก มีกอดเอว มีกอด มีหอมแก้มนู่นนี่นั่น ไม่เคยคุยกันมาก่อน และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพิ่งรู้จักแต่แค่วันนั้น และก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เพิ่นเป็นดารา เป็นบ้า สิเพิ่นสิเป็นแฟนข่อยจังใด สิมามักกันจังใด มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องขา อย่าไปเว้าทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นสิเสียหายนะคะ ข่อยนี่บ่เป็นหยังดอก เพิ่นน่ะสิเสียหาย ว่าข่อยไปมีแฟนใหม่เป็นผู้นี้ผู้นี้ เพิ่นเป็นดารานะคะ ต้องไปหาข้อมูลดีๆ นะคะ คนนี้ เพิ่นเป็นดารา สิมาเป็นแฟนใหม่จังใดพี่น้อง เพิ่นเป็นดาราเด้นี่ ในฉากน่ะ เรารับบทน่ะ ก็คือเราเป็นแฟนกัน เบิ่งก่อนสิหาตอนรูปที่เพิ่นแสดงหนัง ข่อยก็บ่ฮู้ด้วยซ้ำเด้ว่าเพิ่นชื่อหยังบัด เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งข่อยพิมพ์ก่อน จำได้ว่าเพิ่นแสดงเงาะป่าบ่ แสดงเงาะป่าครั้งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็แสดงอะไรอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็หาบ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดาราช่อง 7 แล้วก็หลายเรื่องที่เพิ่นแสดงนะคะ เรื่องหนังบู๊หนังหยังเพิ่นก็มีแสดงก็มี ไปหาข้อมูลก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเพิ่นเป็นดารา เพิ่นบ่แม่นแฟนข่อย บ่แม่นมือที่สามของข่อย บ่แม่นหยังทั้งสิ้น ไม่ต้องไปหาข้อมูล ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือให้เข้าใจว่าข่อยกับต้อมน้อยตกลงกันดีแล้ว และต้อมน้อยก็อยากที่จะแยกไปดูแลพ่อด้วยนะคะ ที่ถามบางคนก็ว่า ข่อยคือบ่ไห้ ข่อยคือบ่โศกบ่เศร้า เป็นหยังคือมีแต่ต้อมน้อยไห้ พี่น้องก็สิมาไห้ มาทุกข์มาทรมานเฮ็ดหยัง ในเมื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจยอมรับ อาจจะทำใจไม่ได้หรืออะไรยังไงกะ ข้อยเป็นคนที่มูฟออนเร็ว เป็นคนที่เคยผ่านความตายมาแล้ว อันใดที่มันทุกข์มันทรมาน ข่อยก็บ่อยากคิด บ่อยากไปสนใจ เพราะว่าสุขภาพร่างกายข่อยมันไม่ได้แข็งแรง ข่อยก็บ่อยากเอามาคิด บางคนก็ว่า เขาจะดูแลเธอได้เหมือนต้อมน้อยไหม สงสารต้อมน้อยมาก นู่นนี่นั่น เขาสิเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเธอบ่ยามเธอป่วย พี่น้อง เขาบ่แม่นแฟนข่อย เขาไม่ใช่แฟนนิลุยนะคะ เข้าใจดีๆนะคะ เขาไม่ใช่แฟนนิลุยค่ะ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง ก็อย่าไปตีข่าวมั่วๆเสียๆหายๆเกี่ยวกับเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเสียหายเด้ ก็เอาเป็นว่า ถ้าถามว่าตอนนี้ให้กลับมาตอนนี้มันก็ไม่ได้หรอกค่ะ เราก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ไป กะเคยเถียงกันแล้วในเรื่องนี้พี่น้อง ก็คือไม่อยากทะเลาะกันซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องเดิม ก็คือใช้ชีวิตเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ ก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ มันก็อาจจะดีกว่าอยู่ในสถานะการเป็นแฟนกันก็ได้พี่น้อง คือเฮาก็สิบ่ เฮาสิบ่กล้าฮ้าย สิบ่กล้าด่าเขาเด้บัด เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นผัวเฮา แม่นบ่ อยู่นำกันว่าอาจจะมีการด่าการฮ้ายกันเกิดขึ้น หรือบ่ก็อาจจะทะเลาะกันหนักไปก็กลายเป็นผิดกัน เพราะฉะนั้น มันเป็นการตัดสินใจแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็รักก็เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าคนที่คอมเมนต์เสียๆหายๆว่าเพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าข่อยมีผู้นี้เป็นแฟน คือมันไม่ใช่ เขาเป็นดารา และข่อยโพสต์รูปกับคนหล่อๆเนี่ย คนที่ได้ถ่ายกับพวกดารา กับคนที่เป็นนายแบบ คนที่หล่อๆ ก็สิว่าแฟนใหม่บ่นี่ แฟนบ่นี่ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ต้องไปดูว่าข่อยโพสต์ตอนไหน ข่อยบ่แม่นว่าข่อยเลิกกับผัวแล้วข่อยมาโพสต์เปิดโตเด้ ต้องดูดีๆ หาข้อมูลดีๆนะคะ ไม่อยากให้เข้าใจผิด ไม่อยากให้ผู้ใดเสียหายนะคะ โตเพิ่นเองเพิ่นก็เป็นดารา เดี๋ยวเพิ่นจะเสียหาย อย่าไปโทษ อย่าไปโทษเพิ่น อย่าไปล่ามหาเพิ่นนะคะ มันไม่ใช่นะคะ ก็ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื่อหยัง ซื่อหยังนอมื้อนั้น ก็ถ้ายุ้ยทำให้เสียหายต้องขอโทษด้วยนะคะ ข่อยเปิดได้ต่อว้าย ข่อยว่า ถ้าอันนิลุยทำให้เสียหายต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับคนที่นิลุยลงรูปด้วยนะคะ เพราะว่ามันลงตั้งนานแล้วนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องให้เข้าใจ หาข้อมูลก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เอ็นดู เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปลงกับน้องพัดบ้าง กับต้อมน้อยบ้างให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะนานๆลงนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ